ชอบจะจีบเลยชอบจะจีบเลยเซ่ชัวชัวยอมไม่จีบไม่ยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ชัวชัวฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้ว่าเธอทำก่อน ชอบจะจีบเลยชอบจะจีบเลยเซ่ชัวชัวยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ชัวชัวฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้ว่าเธอทำก่อน ตอนนี้ใครรักและคิดถึงเรนขอเสียงดังๆหน่อยล่ะ สุดยอดมาก อีกหนึ่งรอบช่วยกันร้องนะจ๊ะ อยากรู้ ใจจริงเออ ว่าเธอ คิดยังไง หากว่า จากใจก่อนที่มาอย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบจะจีบเลยชอบจะจีบเลยเซ่ชัวชัวยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ชัวชัวฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้ว่าเธอทำก่อน ตอนนี้ร้องหน่อยชอบจะจีบเลยชอบจะจีบเลยเซ่ชัวชัวยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะ ยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยชัวร์ชัวร์ฉันไม่กันนี้ไม่กันนี้ว่าเธอทำก่อน และช่วยหน่อยเถอะนะช่วยหน่อยเถอะนะ คิดว่าเลย
พอแล้วมั้ง โอ้โห กรี๊ดกันเต็มที่เลยทีเดียวเชียว ฮะ เข้าใจแล้วว่าคิดถึงแต่กรี๊ดเยอะไป นี่ RIT เดอะสตาร์นะไม่ใช่จูกิ เดี๋ยวเข้าใจผิดนะบอกเลย นะฮะ นี่เป็นหมอไม่ใช่ทหารนะฮะ ดีนะที่เด็กๆอยู่นี่เยอะนะฮะ รู้เรื่องกันแทบจะหมดทุกคนเลยนะฮะนะฮะถ้าเกิดเป็นวัยสูงขึ้นมาหน่อยอาจจะต้องไปดูเรือนร้อยรักอะไรอย่างเงี้ยแทนแล้วนะฮะ อ่ะนะครับขอสวัสดีทุกคนก่อนสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะก็นะครับก่อนอื่นเลยนะฮะขอขอพูดอะไรก่อนเลยนะฮะสังเกตเสียง RIT ไหมฮะ นะฮะเสียงดูแบบขึ้นจมูกตลอดเวลานะฮะนี่ไม่ได้แบบเป็นการแอบพูดใดๆทั้งสิ้นเลยนะ คือมันเป็นอย่างนี้เองนะฮะมันขึ้นไปเองนะฮะเนื่องจากตอนนี้ไม่สบายอยู่นะครับทุกคนนะฮะก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะอยากให้ทุกคน เข้าใจกันด้วยเนาะนะครับเข้าใจริบไหมอ่ะ ดีมีแฟนน่ารักก็ดีอย่างนี้แหละนะฮะ ไม่คือเมื่อประมาณประมาณแบบสามวันสาม นะ ประมาณไม่ใช่ประมาณนะฮะ ประมาณสามวันก่อนสามสี่วันก่อนอยู่ดีๆแบบคือขอนแก่นแบบอุณหภูมิอุณหภูมิแล้ว มันเป็นที่จมูกนะเป็นที่เสียงนะไม่ได้เป็นที่คนนะนะฮะอุณหภูมิขอนแก่นแบบร้อนมากนะฮะประมาณสี่สิบห้าองศาได้ นี่ไม่พูดเล่นนะคือแบบมิเตอร์ในรถมันวัดขึ้นมาแบบประมาณสี่สิบห้าองศาได้นี่ก็แบบร้อนมากเพราะว่าไม่ชินไงคือคือที่บ้านคือแบบไปคลอดที่ลอนดอนอะไรอย่างเงี้ยไงก็แบบ ฮะ เอาร้อยเอ็ดเหรอ เข้าใจผิดมาตลอดเลยนึกว่าเกิดอยู่ลอนดอนนะฮะเพราะอุณหภูมิแบบสูงมาก สี่สิบห้า องศาร้อนทั้งวันนะครับแล้วบวกกับพอร้อนทำไงฮะกลับมาบ้านนะครับเนื่องจากที่บ้านขายแอร์นะครับว่า เราจะโปรโมทบ้านตัวเองทำไมวะ คือที่บ้านขายแอร์เพราะฉะนั้นแอร์ที่บ้านจะต้องเย็นพิเศษใช่ไหมฮะกลับมาบ้านก็เปิดแอร์เต็มที่เลยนะฮะแบบอุณหภูมิแบบประมาณสิบแปดได้นะครับถ้าถ้าเกิดเปิดแอร์ให้หิมะตกได้คงเปิดแล้วนะฮะมันทำไม่ได้นะฮะคือแบบก็เป็นร้อนหนาวร้อนหนาวสลับไปอยู่ดีก็รู้สึกนี่เจ็บคอ คือการเจ็บคอนี่เป็นอะไรที่แบบ แย่มากเลยนะฮะคือแบบมันแบบสัญญาณชีพอันตรายมันมาแล้วนะฮะเพราะว่าการเจ็บคอเนี่ยคือเหมือนกับว่า คอของเราเนี่ยมันมีการ break through epithelium ไปแล้วแบบ นะ อะไรนะฮะ หมอรัน อย่าเพิ่งพูดหมอรันไปละครเขายังไม่ออนเขายังไม่รู้จักกัน เออ หมอรันนี่ก็คือเออเป็นพี่ชายนี่เองนะฮะเขาจะเล่นเป็นหมอรันนะฮะใช่ไหมฮะ ใช่เป็นหมอฟันใช่ไหมครับ โอเคแต่อย่าฟันหมอนะไม่เอา พูดอะไรไปเดี๋ยวเมื่อกี้อยู่เจ็บคออยู่เลยนะครับคุณ สงสัย สงสัยช่วงนี้เบอร์บ่อย ชอบพูดอะไรออกมาไม่คิดเลย ใต้สำนึกว่ะ โอ้โห นะฮะก็แบบเริ่มเจ็บคอนะพอเจ็บคอแล้วเอาแล้วแย่แล้วนะครับเราก็ต้อง ดูแลร่างกายเราใช่ไหมฮะ ก็คือพยายามดื่มน้ำเยอะๆนะครับไปกินน้ำเยอะๆนอนตั้งแต่หัววันนะครับจำได้ว่าวันนั้นเนี่ยคือเขาบอกว่าถ้าไม่สบายให้พักผ่อนเยอะๆนะครับวันนั้นลิศเลิกเรียนเร็วพอดีเลยนะฮะลิศเลิกเรียนประมาณเที่ยงนะฮะลิศก็นอนตั้งแต่บ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงจนถึงเช้าของวันต่อมานะฮะ เราก็หวังว่าอาการเจ็บคอเราจะหายนะฮะ มันไม่หายนะฮะทุกคนมันเป็นเยอะกว่าเดิมนะฮะก็เลยอาจารย์ไม่ไหวแล้วนะครับคือเนื่องจากว่าตอนนี้อยู่อยู่แผนกหูคอจมูกนะฮะซึ่งแบบลักษณะการตรวจนี่คือแบบว่า อาจจะเป็นแบบ มันอาจจะใกล้ชิดสุดว่านี่เป็นหน้าคนไข้นะฮะหูคอจมูกเวลาจะส่องเราต้องส่องเข้าไปอย่างนี้เลยนะฮะ แบบ ต้องดูทุกซอกทุกมุมเขาตั้งแต่ อยากไปตรวจจังเลย ดีเนาะแบบแฟนคลับนี่ดีมากเลยนะฮะไม่ว่าที่จะวนแผนกไหนแฟนคลับนี่อยากมาตรวจหมดเลยนะฮะ คือตั้งแต่สูตินรีเวชยัน ตั้งแต่สูตินรีเวชยันแบบนิติเวชนะฮะ <laughs> นิติเวชไม่มานะ อย่ามานะ ไม่ให้มานะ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 ครับก็นะครับก็เลยแบบว่าเจออาจารย์อาจารย์ให้อาจารย์ส่องนะครับ ส่องกล้องเข้าไปดูนะเป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่โดนส่องกล้องทางจมูกนะฮะคือแบบอาจารย์เขาก็ใส่ ใส่กล้องเข้าไปในจมูกนะฮะ คดเคี้ยวลงมาลงไปในคอนะฮะ เสียวไหม <laughs> เสียวง่ายเนาะ อะไร หมายถึงแบบมันไม่ได้น่าหวาดเสียวเลยทำไมถึงหวาดเสียวกันง่ายจังเลย นะฮะ ว่าน่ะนี่เป็นคนใสๆ ส่องกล้องเข้าไปในส่องกล้องแล้วนะฮะส่องกล้องเข้าไปในจมูกนะครับไปดูกล่องเสียงปรากฏว่า โอ้โหคุณฮะ ขนาดนั้นเลยนะฮะ เจอกล่องเสียงเนี่ยบวมแดงนะครับมี เขาเรียกว่าอะไรนะ secretion นะฮะเป็น มีสารคัดหลั่งนะฮะถ้าเอาง่ายๆบ้านเราก็เสลดนั่นแหละฮะ เหนียวเหนียวนะครับเขียวเขียวติดอยู่นะฮะอาจารย์ก็เลยเจออย่างนั้นอาจารย์วินิจฉัยทันทีเลย เธอเป็นกล่องเสียงอักเสบติดเชื้อนะครับตายแล้วนะครับก็เลยแบบ ยังไม่ตายไม่ตาย หมายถึงว่าแบบโอ้โหเป็นหนักขนาดนั้นเลยนะฮะคือแบบมันก็คือของทำมาหากินเราเนาะคือแบบพอมันนี้มันก็แบบร้องเพลงไม่ได้อะไรเงี้ยวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆเราต้องมาร้องเราต้องเจอกันสี่เพลงนะนะครับแต่ว่าวันนี้แบบว่า ถ้าเกิดดูจากสภาพการร้องเพลงเนี่ย ดูจากเพลงแรกแล้วอาจจะไม่ไหวนะฮะก็เลยบอกเขาว่าเออเดี๋ยวเหลือสองเพลงแล้วกันนะครับแต่ว่า ไม่ดีเลยเนาะ อืม ทำไมเธอไม่อดทนกับเรื่องลิ้น ทำไมแค่นี้ทำเพื่อแฟนคลับไม่ได้ ไม่ใช่เราก็เลยว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราร้องสองเพลงแต่ว่าเราพูดมากขึ้นเอาละกันนะครับเพราะการพูดคือนี่ไม่ได้เจ็บคอแล้วไงแต่การพูดค่อนข้างที่จะสบายกับลิ้นมากกว่าดีกว่าไปขึ้นเสียงสูงมันจะทำให้อักเสบมากขึ้นนะครับแต่จริงๆการพูดนี่ก็ พูดมากก็ไม่ดีเหมือนเดิมนะฮะก็เป็นว่าเออเดี๋ยวตอนนี้เราก็ เอามาเป็นแบบ พูดคุยทอล์กโชว์แทนละกันเนาะนะครับเปลี่ยนอาชีพนิดนึงนะฮะ แล้วเดี๋ยวจบสองเพลงนะครับเราก็จะมีกิจกรรม เพิ่มมากขึ้นจากตอนแรกเราจะมีผู้โชคดีสิบคนนะฮะเราจะเปลี่ยนเป็นยี่สิบคนเลยทีเดียวนะดีไหมฮะ นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอบคุณ The Touch ด้วยที่เข้าใจขอเสียงปรบมือหน่อยฮะ ตอนแรกเลยถึงกับถามเขาเลยนะว่าพี่พี่จะเปลี่ยนคนไหมคือแบบกลัวแบบไม่ไหวกลัวแบบงานพี่ออกมาไม่ดีอะอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่เป็นไรค่ะเข้าใจค่ะ มาได้มาให้ได้นะคะอะไรเงี้ย ใช่นะฮะ ก็นั่นแหละนะฮะ ก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับคือแบบว่า คือ นี่แบบนี่แบบป่วยนะนี่แบบป่วยอย่างเงี้ยก็แบบ ไม่ได้หยุดนะแต่เคยเห็นไหมฮะแบบเข้าไปตามเน็ตตาม Facebook นะฮะเคยเห็นลิมีเคยเห็นรูปหนึ่งเป็นรูปพี่พยาบาลหนึ่งคนนะฮะนั่งทำงานอยู่พร้อมกับสายน้ำเกลือนะฮะ นะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยขนาดป่วยเนี่ย ยังไม่อ๋อเขาเคยดูด้วยเหรอฮะ อ๋อตายแล้วเป็นคนทันสมัยมากเลยอะนะฮะแบบเขาบอกว่าเนี่ยขนาดป่วยก็ยังไม่ได้พักเลยต้องมาอยู่เวรอะไรเงี้ยนะครับนี่ก็มานึกสะท้อนเข้าหาตัวเองนะฮะ มันมันไม่ได้อินขนาดนั้นเลยนะพี่คือแบบพี่นั่งอยู่ข้างหน้าพี่ทีมงานนะครับพี่ทำหน้าแบบ อินใช่ไหมฮะ อ๋อนิดนึงนะเอาถ่ายรูปแก้เขินนะฮะครับ นะฮะ โอเคฮะนะครับ ก็แบบแล้วก็มานึกสะท้อนถึงเรานะครับก็แบบว่า เป็นหมอตัวน้อยๆนะครับอยู่ในโรงพยาบาลนะฮะ ถึงแม้เราจะป่วยหนัก เหนื่อยยากแค่ไหน มันใช่จังหวะใช่ไหมฮะ มันถูกต้องแล้วนะครับคุณทำอะไรก็ไม่ผิดนะฮะ แล้วก็ต้องมาทำเพื่อประชาชนของเรานะพูดดูดีไหมฮะ ตอนนี้เป็นคนแบบว่าดวงดีมากนะฮะเพราะว่าพอป่วยปุ๊บนะฮะวันต่อมาเนี่ยก็ต้องไปออกโรงงานนะครับไปตรวจ ไปตรวจที่ต่างอำเภอนะฮะออกชนบทนะครับด้วยอุณหภูมิสี่สิบกว่าองศาเนี่ยแหละฮะออกไปตรวจทั้งวันนะครับตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะครับกลับมาดีหน่อยได้พักผ่อนหนึ่งวันนะครับก็นั่งเรียนปกติลาปกติไปวันต่อมาคือวันเสาร์นะครับ ป่วยก็ต้องมาอยู่เวรนะฮะก็ต้องอยู่เวรอีกเสร็จปุ๊บวันอาทิตย์นะครับก็คือวันนี้นะฮะป่วยอยู่นะครับก็ต้องแบกร่างมาหาแฟนคลับอันเป็นที่รักของตัวเองอีกนะฮะ เสร็จปุ๊บแล้วเป็นคนดวงดีมากจริงฮะกลับไปวันพรุ่งนี้มีสอบและมีเวรต่ออีกนะฮะโอ้โหตายแล้วนะฮะไหวไหมเหรอ มาทำแทนหน่อยได้ไหมอ่ะ ฮะ ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ เอาแล้วทีนี้ใครจะทำแทนได้อ่ะ ในส่วนของฤทธิ์ก็ชงให้เล่นนะฮะ ถ้าเล่นแล้วมีความสุขเล่นเลยนะฮะเราไม่ว่ากันนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขพอ นะฮะก็นั่นแหละฮะ เรื่องเล็กๆน้อยๆเล่าให้ฟังนะฮะ ก็มีใครอยากพูดคุยอะไรกับฤทธิ์ไหมฮะ พูดมากๆก็เริ่มสูดน้ำมูกแล้วนะฮะ ฮะ อะไรนะฮะ ฮะ อ๋อ เดี๋ยวขอพูดเพิ่มอีกนิดนึงนะฮะ เออพูดเพิ่มเยอะเนาะเริ่มพูดมาหลายประเด็นแล้วนะฮะใครจะคุยอะไรกับนี่วันนี้ขอเสียงดังนิดนึงนะฮะเพราะว่าระหว่างที่นั่งเครื่องมาวันนี้นะครับอยู่ดีก็หูดับทันทีนะฮะเกิดอาการหูอื้อนะครับเพราะว่าในคนกลุ่มคนที่เป็นหวัดคัดจมูกนะครับก็จะมี ตรงนั้นจะมีท่อเปิดนะครับที่เชื่อมระหว่างหูกับจมูกลงมานะฮะถ้าเกิดเราเป็นหวัดคัดจมูกนะครับท่อนั้นก็จะตันนะฮะเวลาเราไปเปลี่ยนความดันอากาศในหูของเรานะครับอย่างเช่นการขึ้นเครื่องบินนะฮะก็จะทำให้เราเกิดอาการหูอื้อแล้วก็หูไม่ได้ยินไปเลยนะฮะ มันเข้าใจยากเหรอฮะ ฮะ ฟังเข้าใจไหมฮะ อ๋อเข้าใจด้วย อ๋อครับครับอยากเล่าให้ฟังเฉยๆจะได้แบบมีความรู้แบบจะได้รู้ว่าเวลาคนถามว่าหูอื้อเป็นจากอะไรอะไรเงี้ยเนาะ ฮะ ร้อนไหม ก็ร้อนอยู่ฮะ อะไรนะฮะ ขอพัดมาให้เอาขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาอุตส่าห์เอามาให้นะครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาขอบคุณครับ ขอบคุณครับฝากให้พี่โน่คิดว่าจะถึงมือพี่โน่ไหมฮะ ฮะขอบคุณครับฝากไว้นะครับจะยืมพัดไว้ก่อนนะฮะ ขอบคุณครับ อันนี้อะไรฮะ เสื้อหมอรันนะฮะโอ้โห ตายแล้วมีหมอรันก็ลืมหมอฤทธิ์ซะแล้ว ครับ พี่ฤทธิ์อวยพรวันเกิดให้หน่อยโตโน่ไม่อยู่ติ่งแฟนโตโน่ก่อนก็ได้ สวัสดีฮะ สวัสดีฮะสวัสดีฮะ
หนูชื่อปามี่
เหรอ ครับ
ขอให้หมอเล็กปลอดภัยหายไวๆนะคะ
ขอบคุณครับมีอีกไหมฮะ
เอาหนูเอาชื่อพี่โตโน่มาให้หมอฤทธิ์
เอ เอ พี่ฤทธิ์สงสัยจังเลยเอาชื่อพี่โตโน่มาให้หมอฤทธิ์ทำไมอ่ะ อ่ะเดี๋ยว รอเสียงแค่ก่อนทำไมอ่ะ
เพราะว่าพี่ หมอฤทธิ์เป็นพี่น้องกัน
ดีมากนะฮะ น้องเป็นเด็กน้องยังรู้เลยนะฮะ ผู้ใหญ่หลายคนต้องฟังไว้นะฮะ มีอะไรมีอะไรจะพูดกับพี่ฤทธิ์อีกไหมฮะ
ไม่มีแล้ว
ซ้อมมาแค่นี้เหรอครับ
แค่นี้ค่ะ
งั้นวางสายนะ
ค่ะ
โอเคบาย บ๊ายบายขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อะไรนะฮะ Give me five แปลว่าอะไร อ๋อแปะมืออ่ะแปะมือแปะมือ เอ๊ ขอบคุณฮะ เอาเลยนะฮะอ่ะ ให้น้องหาทางให้น้องลงเลยนะฮะมีเด็กคนไหนอยากขึ้นมาเดินเล่นบนเวทีไหมฮะ มาได้เลยนะฮะ เอาที่สบายฮะ โอ้ไม่เด็กแล้วมั้งอะนะ ขนาดนั้นเลยจ๋า อันนั้นอันนั้นเด็กใช่ไหมฮะ เด็กนะฮะไม่ใช่ซีอิ๊ว ฮะ นึกว่าเด็กสมบูรณ์ <laughs> เราเล่นหยาบนะหยาบนะหยาบนะ หาเรื่องหยอกไม่เฉยอ่ะนะครับนี่เราผ่านไปกี่ชั่วโมงแล้วครับพี่ ฮะ อีกหนึ่งนาที ตายแล้วหนึ่งนาทีของเราไม่เท่ากันจริงๆนะนะครับก็วันนี้ก็พยายาม พูดคุยเยอะๆนั่นแหละฮะนะครับก็ โอเคนะครับตอนนี้ ไปร้องเพลงสุดท้ายไหม มันก็จะจบเร็วอะเนาะ ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นหรอก แต่ว่านะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะเขาก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันก็กลัวทุกคนแบบนั่งฟังเขาเบื่ออะไรเงี้ย คือแบบชาวโมกชาวบ้านเดินผ่านไปผ่านมาก็แบบพูดอะไรมึงอะไร กูอย่ามุกมิ้งมุกมิ้งมุกมิ้งอยู่คนเดียว นะ นะฮะก็ อืมนะหายน้ำมูกมาแล้วนะครับ จะได้ อะไรนะฮะ ปิดเทอมไปเที่ยวไหน ไปเที่ยวบ้านตัวได้ปะล่ะ หืม จ๋า ขอขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าแล้วครับเบรกทุกๆการเคลื่อนไหวนะครับ ขอบคุณครับ อ๋อขอบคุณครับของฝากจากเบลเยียมนะครับขอบคุณครับเบล อะไรฮะ ไม่เอาของดีได้รอบเดียวนะฮะ อะไรนะฮะ ฮะ เออ กลับบ้านค่อยเปิดดูก็ได้ ฮะ เออกลับบ้านค่อยเอาเข้าช่องฟิตก็ได้ อุ้ย นี่ใจเย็นก่อนทุกท่านนะฮะเออครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขนมนะฮะ จ้าขอบคุณมากมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับอ่ะนะครับทุกคน อ๋ออ๋อ ครับมาเลยครับ เอาเลยนะฮะขอบคุณครับใครเก็บมะม่วงมะนาวที่บ้านมาแล้วนะครับเอาให้ได้หมดเลยนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับดูแลตัวเองดีๆนะหายป่วยไวๆรักนะนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ รู้ว่าเจ็บคออยู่นะครับก็ซื้อลูกอมให้นะครับแล้วบอกว่าดูแลตัวเองดีๆนะนะครับสุดยอดเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ไม่มีข้อความใช่ไหมฮะไม่มีนะฮะโอเคครับ โอเคอ่ะ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ใครที่เอากระดาษทดมาให้ ฮะ ลิฟ เอ็น อาร์ ไม่อ่านแล้ว พวกเธอนี่มันร้ายนักนะ โอ้โห รู้แล้วว่ามันคืออะไร เอ็น อาร์ เป็นแฟน กัน ได้ยัง ดีนะฮะ ฮะ โอเค นะฮะ จ๋า ยังไม่หมดอีกใช่ไหมฮะ ครับขอบคุณครับ คุณพี่ฤทธิ์อวยพรวันเกิดให้คุณสุภาพรมณีหน่อยครับ คุณ นี่มันอีเวนต์ของ The Touch เลยนะฮะ ไม่ใช่งาน Happy Birthday นะคุณ นะครับแต่มาขนาดนี้แล้วนะครับคุณสุภาพรมีความสุขมากๆนะฮะ คุณสุภาพรนี่คือใครอ่ะ อ๋ออ๋อครับมีความสุขมากๆนะครับนะครับ วันหลังวันหลังวันหลังบอกกันที่อื่นก็ได้นะเดี๋ยวอวยพรให้นะเอาตรงนี้เลยทีเดียวนะครับสักขีพยานเยอะเลยทีเดียวนะครับโอ้โห นะครับ ตายแล้วอ่ะทุกคนนะฮะเหมือนพูดมาเยอะแล้วอ่ะนะครับ ก็คิดว่าร้องเพลงเพลงสุดท้ายดีกว่าเนาะ เพลงสุดท้ายเสร็จจะเพิ่งไปไหนนะฮะมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายนะครับมีของแจกอีกด้วยนะฮะใครอยากหน้าสวยใครอยากหน้าใสนะฮะรอกันก่อนนะครับเตรียมของเตรียมได้รับของฟรีกันแน่นอนนะครับไปฟังเพลงสุดท้ายกันนะครับกับเพลงนี้นะฮะรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปครับ